บำรุงสายตาให้สดใสไม่ต้องกลัวพร่ามัว เคยไหม มองอะไรก็ไม่ชัดพร่ามัวไปหมด วันนี้เรามีเคล็ดลับง่ายๆช่วยบำรุงสายตาให้กลับมาสดใสปิ๊งปังด้วยวิธีธรรมชาติที่ใครๆก็ทำได้ แครอทอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน ซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาลดความเสี่ยงจอประสาทตาเสื่อม และช่วยให้มองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้น กินแครอทสดๆก็ดี หรือจะนำไปปรุงอาหารก็อร่อยแถมยังได้ประโยชน์เต็มๆ ลองทำน้ำแครอทปั่น หรือใส่ในสลัดก็เลิศ นอกจากแครอทแล้วผักใบเขียวเข้มเช่นผักโขมคะน้าก็มีลูทีน และซีแซนทีนช่วยปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้า และลดความเสี่ยงโรคต้อกระจก ปลาที่มีไขมันดีเช่นปลาแซลมอนปลาทูน่าก็มีโอเมก้า 3 ช่วยลดอาการตาแห้ง และบำรุงจอประสาทตาให้แข็งแรง อย่าจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์นานเกินไปทุกๆ 20 นาที ให้พักสายตามองไปที่ไกลๆสัก 20 วินาที เพื่อลดอาการเมื่อยล้าของดวงตา นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อวัน ก็ช่วยให้ดวงตาได้พักผ่อนและฟื้นฟู ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้กันดูนะคะแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพดวงตาเป็นประจำ เพื่อให้ดวงตาของเราสดใสไปนานๆ ถ้ามีอาการผิดปกติทางสายตาควรปรึกษาจักษุแพทย์นะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเคล็ดลับดีๆ ให้เพื่อนๆ และคนที่คุณรักได้เลย